Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Liquimoly นะครับ ก็แถม Engine Flush ให้นะครับ เดี๋ยวเราติดเครื่องทิ้งไว้นะ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ จากนั้นทำการถ่ายทิ้งนะครับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยกิโลนะครับ ดูแลอย่างดีนะฮะด้วยผลิตภัณฑ์ของ Liquimoly นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะ flushing เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เปลี่ยนกรองนะครับ เปลี่ยน O-ring นะครับ เปลี่ยนแหวนรองนะครับ นำไปติดตั้งแล้วก็ไขท่อกัน Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็เหมาะสมกับเบอร์ สามสิบ นะครับ วันนี้ก็ใช้ หกจุดหก ลิตรนะฮะ เดี๋ยวเราเติมเสร็จแล้วเราเติม Oil Additive แถมให้นะครับ อีกตัวหนึ่ง แถมนะครับ Oil Additive นะเคลือบเครื่องยนต์นะครับ รวมกับ flushing ก็มูลค่าก็ พันสองร้อย นะครับ คุ้มสุดนะฮะโปรนี้